สวัสดีครับเพื่อนๆมานะวันนี้ก็มาพบกันนะครับอีกเช่นเคยนะเวลาที่ เหมาะสมพอดิบพอดี ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ บอกคนหยิบสร้อยข้อมือให้พี่หน่อยกับสร้อยคอ ก็เนี่ยนะครับทุกวันเตะบอลกลับมาก็อาบน้ำนะครับอ้าวใครเข้ามาแล้วก็ ฝาก ทักทายกัน นะครับในค่ำคืนนี้ อืม เคเคเควางมาเลยลูกพี่จัดการเอง เออก็มีบางอย่างให้ผม ส่องด้วยความสงสัยเหมือนกัน แป๊บหนึ่ง เอ เพิ่งจะสังเกตเห็นนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ โอเค เอออ่านออกแล้ว คือเวลาเห็นอะไรมีอักขระผมก็ต้องนั่งอ่านอันนี้เป็นยันพ่อแพรไว้พิกุลทองครับแต่ข้างล่างมีตัวหนังสืออยู่แถวหนึ่งกำลังอ่านแล้วมันคืออะไร อ๋ออ่านออกแล้ว จำได้ไหมเพื่อนๆเมื่อวานที่ผม ได้พระศิวลีมา นี่ แล้วก็มีพระศิวลีองค์หนึ่ง เป็นเนื้อ อ่า ชุบนิกเกิล อ่า เป็นเนื้อชุบนิกเกิล อ่าเป็นเนื้อชุบนิกเกิล ซึ่งเนื้อชุบนิกเกิลเนี่ย ที่แรกผมเข้าใจว่า เป็นของอาจารย์ชุมชัยคีรี แต่ไม่น่าจะใช่ละ เพราะเป็นพิมพ์เดียวกับพระศิวลีเนื้อผง อ่ะ พระใหม่ๆผมก็ไม่ค่อยเก่งแต่ดูแท้เก๊เป็นยังไงดูรู้ไปดูพระเครื่องกันดีกว่าเพื่อนวันนี้ นะครับอ้าว วันนี้ก็มีพระเครื่องอยู่ตรงหน้า อันแรกก็ นะครับอ่ะอันแรกก็ เป็นปิดตา เนี่ย แฟนเพจส่งมา ขายให้ ปรากฏว่า ไม่แท้ อ่าปรากฏว่าไม่แท้ คราวนี้ในความไม่แท้เนี่ย ไม่แท้ยังไง อ่านะครับในในความที่หยิบมาแล้วบอกว่าดูไม่แท้เนี่ย ไม่แท้ยังไงดูตรงไหน ครับอ่าอย่างแรกก่อนเลยพอหยิบมาปังเลี่ยมอะไรดีนะ ที่ไม่แท้อย่างแรกคือ เพื่อนๆดูนิ้ว แต่อย่างผมอะเห็นเนื้อเมกะพัดบ่อย หยิบมาปุ๊บก็รู้ว่าเนี่ย ยังสดอยู่ยังไม่เก่า อ่ายังสดอยู่ยังไม่เก่า ยังไม่แห้ง นี่เขามีการเลี่ยมแขวนด้วยนะเดี๋ยวขอครีมออกก่อน นะครับบอกว่าเขาก็หวังกับปิดตาตรงนี้มาก นะผม นะครับ ผมดู แป๊บเดียวแล้วบอกว่าไม่แท้ เนี่ย บางคนเขาก็บอกว่าโอเคก็มียบมียุ่นมีเหี่ยว อย่างที่ผมบอก คือสิ่งแรกที่ต้องให้ความสำคัญคือไม่เก่าอ่ะ ผมขออนุญาต แกะเลยแล้วกัน เพื่อเป็นประโยชน์กับแฟนเพจขอไฟแช็กหน่อยลูก ขออนุญาตนะครับ มีครีมตัดไหมลูก ถ้าแกะเนื้อดินหรือแกะเนื้อเมกะพัดนะครับพยายามใช้ไฟ เพราะว่าถ้าคุณใช้ครีมตัดอะพระแตกได้ที่ผมต้องใช้ไฟเพราะว่าเขาทำแกนหนา เขาทำแกนกลางไว้หนาเลยทีเดียวเชียวอุ่นนี่ เขาทำแกนกลางไว้หนาเลย อย่างนั้นเดี๋ยวพระแตกก็จะยุ่งฮะ อ่ะอีกนิดนึง อันนี้จัดอยู่ในโหมด เกดี อันนี้เพิ่งเลี่ยมเลยเพราะพลาสติก แยกออกจากกันได้ง่าย อ่ะออกละ ที่ต้องแกะเพราะว่าอยู่ในพลาสติกอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูไม่ชัด หนึ่งก่อน ผิวเนี่ย เห็นไหมครับสด นะผิวยังวาวสด ไม่ขุ่นเข้ม อืม เมฆพัดเมฆพัดพี่อยู่ไหนลูก ไปแน่ใจว่าชุดสอนอยู่ไหนเมฆพัด อ่ะเดี๋ยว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 มีนี่อันหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อมีพ่ออี เออ
ถุงเงินถุงทองพ่อคูณ นี่น่าจะทำพร้อมพ่ออีไอ้น่าจะทำพร้อมกับ อันนี้ อ่ะนี่มาดูพ่ออี เห็นป่ะเนี่ย ต่างกันไหม คือต้องบอกว่าอย่างผมอะ ย่นหนึกนุ่มอะไรกันแล้วแต่มันมาทีหลังความเก่าไงคือครั้งแรกมันต้องดูว่าเก่าหรือไม่เก่า นะความเก่าเนี่ยมาก่อนอย่างเงี้ยเราเห็นปุ๊บเอ้ยอันเนี้ยใหม่ไม่เก่า ถ้าเก่า สีเมกะพัดเขาจะนะ เป็นอย่างเงี้ยอย่างที่คุณเห็นในกล้องเนี่ย เห็นไหมนี่ยังวาวดูดูสด ดูฉ่ำดูไม่แห้ง อ่ะ นะครับฉะนั้นคุณต้องดูเก่าก่อนเหมือนคุณจะไปดูคนน่ะ อายุจะไปหาคนอายุหกสิบอ่ะคุณต้องดูคนอายุหกสิบเป็นก่อน อาดูอันนี้พี่หน่อย
อะไร
วันนั้นที่ลูกค้าปิดไปแล้วเขาบอกว่า บินหน่อย ยังไม่เอากีบบัวหลุมดิน
บัวหุ่นดิน
อยู่ตรงไหน
ที่บัว
ถ่านอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ถ่านตรงนี้ออกไปไหน เออ เนี่ยเห็นไหม สองอันนี้เหมือนกันไหม เหมือนกันในความแห้งความเก่าแต่อย่างเงี้ยเป็นยังไง วาวสด นี่พอเวลาส่องไปลึกๆ พอดูนี้คนละเรื่องเลยเห็นไหมครับ เนี่ย โอเค แว็บแรก สามวิผมบอกว่านี่เก๊
อืม
อ่ะเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วเก๊อ่ะอธิบายได้ไหมว่าเก๊ยังไง ง่ายๆอย่างแรกก่อน คุณเห็นนิ้วไหมฮะนิ้วเนี่ยเป็นนิ้วหล่อ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกณฑ์เป็นพระปิดตาเนี่ยไม่กระพัดแบบที่ดูง่ายๆเป็นแต่งสด อ่าเป็นแต่งสด เหมือนว่าเงินห้วยเขนอะ
อืม
จีวรน่ะข้างแขนน่ะแต่งสด อันเนี้ยมีรอยนิ้วอยู่แล้วก็คือต้องไปถอดจากองค์ที่เขาแต่งแล้ว นะไปถอดซิลิโคนมาจากองค์ที่เขามีนิ้วอยู่แล้ว คือโดยทีแรกอะไม่มีนิ้ว
ใช่
แล้วก็มาแต่งให้เป็นนิ้วโดยการแทงตะไบ
ใช่
อ่าอันเนี้ยมีนิ้วมาตั้งแต่การหล่อแล้วก็คือต้องไปถอดจากองค์ที่เขาแต่งแล้วมา
อืม พี่ธนัทบอกสดชิ้นเปื่อยครับ
ครับแต่สวัสดีครับพี่ธนัทนี่นะเห็นไหมฮะ อันนี้คือโอเคนิ้วเนี่ย เป็นหล่อในตัวไม่ได้แต่งสดผิดปกติไปหนึ่งสองลายมือ
มีพ่อเทียนวัดป่าไก่จะให้ดูค่ะ
นะ พี่ว่าแท้ไหมล่ะ
แท้ต้องแกะสด
อ่าเห็นไหม แล้วลายมือนี้ก็ไม่ใช่ลายมือปูดี ฉะนั้นอันนี้ก็คือเก๋โอเคไหมฮะ เขาบอกพี่ผมไม่ได้มีองค์เดียวได้มากู้กับพ่อทา พ่อทาแท้หรือเก๊ ทาแท้ก็ต้องเก่าแบบเนี้ย เหมือนกันเก๊เหมือนกันทั้งคู่เห็นปะ
ใช่ครับเก๋เหมือนกันสีเดียวกัน
อ่ะนะฮะฉะนั้นวันนี้เรื่องเมกะพัท เห็นไหมฮะแว็บแรกก็รู้แล้วว่าไม่แท้โอเคไหมครับ อืม แล้วก็มีพระ ประหลอด อ่ามีพระประหลอด แบบนี้ เก๊ครับ เก๊ยังไงเออเอา เก๊ยังไง บอกว่าเนี่ยยังสดอยู่เลย
อืม ไม่เก่า
ประหลอดมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละพี่ ประหลอดเนี่ยจะผ่านไปกี่ปีมันก็ มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ บอกไม่จริง ผมก็หยิบให้เขาดู ต่างกันไหม
ไม่อยู่เลย ไม่เก่า
อ่า นะครับ อ่าคุณกติกคนงามคือเคยเทียบกับ อ่าเดี๋ยว เพลงอะไรมันติดอยู่ในหัว
ตอนนี้เช็คอินอยู่เขาค้อสี่คืนต่อภูทับเบิกอีกสองคืนครับอาจารย์โอ๊ต
สุดยอดครับใครเอ่ย
เราไปเที่ยวที่ธนาคาร
พี่ธนัทอ่าไปเขาคอสุดยอดเลยอ่านี่พักผ่อนให้มีความสุขครับ เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะปูเทียนปลาไก่
ใช่
เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ โรบัสต้า อาราบิกา อ่ะว่าปูเทียนปลาไก่แท้ๆเป็นแบบนี้ พี่แคปหน้าจอไปนะ แล้วก็ไปดูเบื้องต้นว่าของพี่มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า อ่ะคุณกติกคนงามแคปหน้าจอไป แล้วก็ไปดูว่าเหรียญที่คุณมีอ่ะเป็นแบบนี้ไหม อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน โอเค คือต้องบอกครับว่า อธิบายด้วยปากเปล่าเขาไม่รู้หรอก
อืม
เนี่ยอธิบายอันนี้มันใหม่มันสดคุยกับเขาครึ่งชั่วโมงก็ไม่รู้แต่พอผมหยิบอันนี้มาวางปุ๊บ รู้แล้วพี่
ใช่ ต้องมีติด
สรุปแล้วคุณดูพระได้ด้วย
เอฟที
มีพระเปรียบเทียบไง
ได้
นะ พิธีปกรณ์ แล้วแต่พี่จะตั้งศัพท์ของตัวเองเลยจะเขียวจะดำจะเทาจะอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องมีภาพแบบเนี้ย มีภาพจำแบบนี้เราจะเข้าใจ
อืม
ไม่ผมบอกว่าไม่มีศัพท์ศัพท์เวลาคุณเห็นแล้วว่าคุณให้ตั้งศัพท์เป็นของตัวเอง
อืม
จะเทาจะคนจะเขียวอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ให้เห็นว่าเออเนี่ยมันเก่ากับใหม่มันเป็นแบบนี้
แค่สีก็แท้แล้ว
อ่ะโอเคนะครับ ฉะนั้นก็ คาเฟ่สุปริตอย่าคิดนานโอเคนะ อ้าว อันนี้ก็คือ แท้เก๊ นะจากการเปรียบเทียบโดยมีองค์ครู ครับ นะถ้าโอเคแล้วก็ไป ถูกครับ ตะกรุดที่ไหน เราก็ จะเรียกไงอะ ถ้าเอาจริงๆเป็นลายแบบนี้ส่วนมากเขาก็จะเล่นเป็น พ่อรุ่งท่ากระบือ
อืมโอเคครับ
ตะเข้ขบฟันถักแบบนี้เขาก็เล่นเป็นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ ชินราชนี่แท้ไหม
แท้ครับ
อ่า แท้
แท้ครับสวยรอยต่อยันอืม
สุดยอดอ่ะแฟนเพจผมเก่งมาก เห็นไหมเทียบกับปากกายุคเดียวกัน
ดูง่ายเลยครับ
เห็นป่ะไปด้วยกันได้
แท้ โอ้โหพี่กิติพงศ์ก็บอกว่าแท้ พี่พงษ์วุฒิก็บอกว่าแท้ครับ
โอเคอ่ะเอาหยิบเหรียญกลมๆให้พี่หน่อย ถ้าเหรียญอ่ะที่จะส่องอะไรกลมๆอ่ะ ถ้าเก๊จะเป็นแบบไหน ต่างกันไหม นี่เก๊ต่างกันไหม
อืม
เห็นไหมครับถ้าเรามีภาพจำของความเก่าอยู่
ใช่
คืออย่างแรกมันต้องเก่าไม่เก่าก่อน เป็นธรรมชาติหรือไม่เป็นธรรมชาติ อ่านี่เก๊เห็นไหม เก๊มันก็จะตื้นๆเบอร์ๆเหมือนกันแท้ก็จะคมชัดลึกเหมือนกันโอเค อ่ะนะครับ ก็บางคนบอกจะไปดูรอยต่อยัน โอ้โหนี่แกะสดดูว่าโอ้โหตาปากจมูก นี่ตัวหนังสือ นะ รอยต่ออักขระชัดเจน เป็นไงพระพุทธนี่ดูต่อต่ออักขระ
อืม
ครับชินราช งานเดียวกับคนแกะพระสดวัดปากน้ำเนี่ย
อืม
งานเดียวกับคนแกะ นะ
ฟอนต์เดียวกัน
พอออดวัดโกสินารายณ์
ได้ความรู้มากเนื้อไม่ถึง
ครับอ่ะนะน้องกติกถ้าเกิดว่าเป็นคนละแบบก็จะไม่ทันหลวงปู่เทียนก็จะยังไม่เล่นหาครับ
อืม แล้วก็ติด
อ่านะครับ
ความรู้ดี
เห็นไหม เนี่ยง่ายๆ
เก๋เก่าไม่ทัน
นะปู่สิม วัดถ้ำผาป่องเนี่ยพระอรหันต์ วัตถุมงคลของท่าน สุดยอด นี่ ปีหนึ่งเจ็ด แท้ไหม ลมมันปูคล้ายพระเงินเรื่องสุดท้ายไหม
อืม
ลมมันปูคล้ายปูสีทขาบูนาคไหม
อืม
อ่ะโอเคผิวแท้
ครับ
พระแท้จบ นะชีรานี่ปีศูนย์ห้า
ใช่
หรือว่าว่าโรงงานเดียวกับที่แกะนี่ด้วย วัดไร่ขิง
อืม
อ่าเหรียญวัดไร่ขิงศูนย์หก ที่ลงยาแพงๆอ่ะ ลงยาเป็นแสน
อ๋อ
วัดไร่ขิงศูนย์หกเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยโรงงานเดียวกัน งานแกะเดียวกัน ครับพระเครื่องไม่ยากอ่ะไม่รู้จะ จะจะสอนให้พิสดารไปทำไมก็ไม่ยาก นะครับเมื่อไม่ยากก็ไม่รู้ว่าจะสอนให้พิสดารไปตรงไหน